เนาะอันน no, so ี้ก in ็เป like ็นมาสคอตได้เอาเดินทางมานำตรแต่นาคอลงเบงจังกนแหละอันนี้ซื้อว่านางระเบียบนอยุโองโปห้ามาแพ่เด็กเอาเสื้อเขาในดูสิ่งระเบียบเงียบง้อยและที่สำคัญหัวของเพิ่นใส่หมวกกันกระทบและมีป้ายคำว่าหยุดติดอยู่และส่วนผู้นี้แม่นเท่าวินัยเราก็ยุ้องโปห่าคือกัน เสียแหอเสือข้าในเป็นระเบียบเงียบห้อยมัดแท้แดงและหัวของเพิ่นก็ใส่หมวกกันกระโทบและมีไฟอับหน้าติดอยู่นั่นก็คือไฟแดงไฟเหลืองและไฟเขียวนะน้องๆเนาะตัวนี้ซื้อให้เห็นว่า <Okay. S 1> เพิ่นปฏิบัติกฎระเบียบกฎจราจรตั้งแต่สั้นประถมเลยเนาะ ู้จักความตั้งแต่ประถบปลูกจิตสำนึกตั้งแต่สั้นประทบขึ้นไปเนาะใส่หมวกกันกระทบทุกครั้งเวลาขับขี่รถจัางเนาะแล้วง็พูว่ามาสคอตก็สามารถเราได้มีผครอยากฟังบอ,อถ้าอยากฟังเนาะเอ้ยซิให้ท้าวีนาันแนะนำตัวเองก่อนสบายดีขออยซื้อว่าเท้าวีไน ส่วนค่อยมีซื้ึมา <c oughs> ดังระเบียรเ <c oughs> นาะ <c oughs> เสียงมาสคอตหรือว่าเสียงเอ้ยติงลี่เองตบมือดังๆให้แน่ <c oughs> อ่ะต่อไปเป็นแจกสติ๊กเกอร์เนาะผู้ละหนึ่งอันให้ผู้ละหนึ่งอันเนาะไว้เป็น <c oughs> ทีละลึกเนาะ <c oughs> ให้ทุกคนได้เป็นติปนน,นท์จ้างนนทีเอาไได้นนท์เอาไปให้ผู้ <c oughs> ให้ผู้ก็ได้ด้วกันเนาะและมาสคอตของพวกเขาเนาะสามารถถ่ายรูปได้กอดได้เนาะขออย่างเดียว ห้ามดึงสิ้นดึงส่งเนาะเออมันสิเขียเห็ดกลดแน,น่นอนมาสคอสอ่ะนั่งประจับทีอยู่บนเกา่าเดี๋ยวมาสคอสอยากไปหาเนะ และในช่วงทีมมัสขอแจกสติกเกอร์น้องๆเนาะแมนต่อไปเขาจะมาถามตอบเอาของรางวัลเพื่อบุเป็นการเสียเวลาสนนั้นแล้วขอเสริรนอาจารย์จันทวีเพ็รลาศีขึ้นมาถามตอบน้องนักเรียนเนาะขอเสียงตั้งมือดังๆให้อาจารย์แน่หนาวอ่ะ สบายดีอีกทนหนึงเนาะน้อง,อง,องมีไบบอที่ว่ามีคำถามอยากถามเนาะเกี่ยวกับกฎระเบียบจราจรมีไครมีคอของใจบอเนาะและในการถามเนาะในการถามมีน้องๆถามคำถามหนึ่งเนาะจะมีของรางวัลให้เนาะ มีไปแดอะมีแล้วยกมือขึ้นเนาะ,ะแล้วไม้ใี้เขาสียางไปหาพิเศษอยู่มองว่าไม้นี่เขามาเต็นนาคอสหลวงที่จันนี่ยางไปหาได้เนาะ,ะ,ะเม่นไผ่อยากเห็นลองถามเบิงะอะไผ่มีคำถามสามารถยกมือขึ้นเนาะจากการฟังการบรรยายของอาจารย์สองทานแล้วผู้ซึกว่า วเข้าใจหรือว่ามีอยากถามเติมนอกบเทเรียนก็สามารถถามได้นอทว่าเกี่ยวกับพ่วก,กันกระทบการยางการขาับขค่เกี่ยวกับกฎระเบียบจราจรแม่สามารถถามได้และครูอาจารย์เขาก็สามารถถามได้เช่นเดียวกันเนาะและอีกอย่างหนึ่งเนาะในการถามมีห้ามเนาะห้ามถามว่าเลขออกอย่าง <laughs> อ่าคันหูอะไรไม่ร้อาจารย์ซื้อเองเนาะ มีไพ่พอมีไั่มีคำถามร้องถามบ่งดูวันไม่อยู่นครหลวงวยงจัต์ชีงยางไปหาผู้ถามได้บ่เอาขับพระเจ้าตัวแทนก่อนนักเรียนจะถามขับพระเจ้าถามก่อนตามระเบียบและการกันยางขับพระเจ้าฟังวัอยางทางซ้ายถือระเบียบกฎจราจรแม่นบ แต่ว่าข้าพเจ้าเคยอย่างเบื้องขวานขันเชิงขันเชิงนัางใช่ขี่รถจักรเคือกันข้าพเจ้าเคยเคยเช้งยังไปก่อนมู่ไปทางทิศแต่ว่าเลนเลนทางขวาข้าพเจ้าเลยจะขอถามทางจักรยานของกระทรวงของแฝงหรือว่าทาง ผูเอาผิชอบเรียกงานนี่ที่ว่าใ้วยไรข้าพเจ้าขอฟังเสียงคำตอบเจ้าเนาะขอขอบใจอาจารย์ที่ว่าพิ่นหามเนาะเกี่ยวกับการย่างเนาะการย่างเตดุ่นม้าพื่นให้นำไส้เบื้องขัวเนาะแต่ว่าออกไม่เนาะกดตัวนี้ออกไม่วังเดือนเก้า ว,วันกี้ก้าวเดือนชิปสองบีสองสพันซาวเนาะละเมนเพิ่นระบุไว้แนวนี้เนาะทางายางนี่ถ้าสมมุติว่ามีทางสะโพเนาะเป็นทางที่ว่ามีฟุตบาทนำ้ำเคียนทางยางเบื่องไดนก็นได้เนาะแต่ถ้าบ่ามีทางฟุตบาทคือทางบ้านเท้านี้เนาะละเมนให้งยางเบื่องซ้าย เ,เนื่องจากว่า <c oughs> ขันเขายางเบื้องใา้รถทีว่าสัตจอดอยู่เบื้องขวาเนาะมันจะเลียนเข้ามาเหาเนาะรถมันจะเป็นส่วนทางกันกับเฮาถ้าสมมุติว่ารถเสียหลักมาเขาจะเน้มหินก่อนเนาะขันท่าสมมุติว่าเขายางเบื้องขวารถทีวากระเจ้าไส้เบื้องขวานะ เขาจะบ้ได้หน้มเห็นเนาะเพราะว่าทั้งหลังเนาะกินหลังไส่เนาะเขาเสียรักหรือว่าเขาเมามาจังไหนเขาก็บเห็นเขาจะตดเขาได้ไงเนาะแล้วเพค่อยออกระเบียบตัวนี้มาใหม่ให้ยางเบื้องซ้ายส่วนทางกับรถที่แยกเข้ามาเขาเขาจะเห็นว่าเขาเสียลักบอหรือว่าเขาเป็นเนี้ยใดมาเขาสามารถหลีกได้ สติกเกอร์หมดสามารถหลีกได้ขอบแคมทางหลายกว่าหันจะมีความปลอดภัยหลายกว่าสติกเกอร์อ,อ,อันนี้ออกวางผิดสองบ้รดาวนี้ท <laughs> ุกๆคนต้องได้ปฏิบัตินาะเอาตบมือให้อาจารนยนนะเสินเส้อนอาจารย์ขึ้นมารับของรางวัลน้นอ <laughs> อาจารย์ถามได้ลูกชิดกระถามได้นาอ ถามแล้วได้ของรางวัลเืออาจารย์ต่อเมื่อต่อมือต่อเมือ่อเสืองามๆนาะงนุ่งลิมปีใหม่เอาคัทถาอา,อาจารย์ได้รางวัลเลยกันนักเรียนก็คันยิ่งได้รางวัลก็แสดงความก้าหาญมาตอบ คำถามก็มันก็บ่ได้ยากมิไากหรอกขันยังได้เชื่อคืออาจา์ขึ้นมาตอบเลยเนน้องนุงลูกหลานนักเรียนโต้องอายกันแบงเสือปแกมาได้มันได้แห้งได้ตั้งผมคือแลงแนวอื่นเนอะแลงชีดไข่แดงได้ตั้งเทละตอนเทละต่อนเอาก็บอเขอใจอ้าขอบอกใจอาจารย์หรับ มีไผ่เดนาะที่ว่าอยากได้เสือเ่อทออาจารย์นาะให้ยกมือขึ้นนาะนยกมือขึ้นแล้วไมเ้เขาสียางไปหาอ้วนหนาวเลยยด,ดิมีมอหนึ่งหาหมอเจ็ดเป็นบอกอ่ะแสะดงความกล้าหาญน้องห้องแต่ก็ได้ว่าเข้าใจอย่างมันสามารถถามได้เนาะผูใดกล้าถามก็ได้ของรางวัลเนาะ ถามถึกถามพิทว่าเป็นอย่างมือนี้เขา,มาเมเฮียน้ำจันเขาโม้หู้น้ำกันถามว่าเบิร์มือนี้แล้วอยากถามกระถามว่าได้หรอได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเปิดโอกาสให้น้องๆมีคำถามอยู่ในใจที่ว่าพวกเข้าใจบนเฮียนสามารถถามได้เนาะว่าเป็นอย่างคือเป็นแนวนี้เป็นอย่างพ่นจึงให้เห็ดจึงซี่เนาะสามารถยกมือขึ้นถามได้เนะาะบ่ต้องอายอ่ะแสดงความกล้าหาญให้เอ้ยเบิงเน่เนาะเรียนมอสอบ,บ้านนาะของพวกเขาเนาะไห่มีคำถามอย่างบา่ยกมือขึ้น นะถามได้แล้วมีรางวัลให้เนาะแต่ว่าขั้นวิทตัวนี้ไปแล้วถามได้แต่รางวัลบ่มีเนาะอ่ะมีบอทางหน้าเดมีบอเข้าใจมือนระบอกทางด้านหลังเดมียอยากถามบบยกมือขึ้นถามยังกระได้เนาะกล้าถามก็ได้ก็กล้าเอาของรางวัลให้เนาะถามยังก็ได้เกี่ยวกับบทเรียนเฮานี่แหละ ไอ้ติงลี่เพิ่นใจดีฮอบเครื่องของมาแต้ในนครหลวงเวียงจันทร์เนาะอ่าป่านนั้นน้องๆยังสีบอยากได้โบแมนออมบอ่ามีโบทำมียกมื่อคืนเดะอ่ายกแล้วผู้ใส่หมวกสีขาวไม่เอายางไปหาเดเนาะไม่เวียงจันทร์ <laughs> <laughs> แล้ว <laughs> ไปหาแล้วถามไหมมีแพนแล้วเออ้าคนเราถามเน่ะไใควะคนนี้วะคนใส่บอกเสือคนใส่บกขาวไอ้เซกอนก็ได้เด้อสบายดีน้องสื่อพี่พาสอนเฮียอยู่หองม่อหา อ่าเท้าอยากแซงเขาสมารถแซงมืองขวัวอะไรบ้างขอบใจครับท่ะนนอ่าแซงได้แต่บางกรณีเนาะอ่ามีกรณีแซงขวัวได้ก็คือลดคันทั้งหน้ากระเจ้าใต้ไฟสีน่านเลี้ยวซ้ายเนาะเออเขาสามารถแซงขวัวได้ในกรณีอืน่นบอได้ นีบางกรณีเนี่ยนั่นน้อตบมือให้น้องๆได้เซิร์ฟเซิร์ฟขึ้นมาหาเกาะๆบางๆน้อได้เสื้อเป็นพิงลี่แจกแท้แจกจริงน้อเป็นไผ่ทามน้อไปไหมอยู่ไปไหมไปไหมถามโบถามโบ สับพี่บอแจกแท่บอนี่